พูดถึงเพื่อนๆบ้างโรตารี่หนึ่งละที่ต้องพูดถึง
ค่ะ
เรื่องของกอล์ฟด้วยเริ่มจากโรตารี่ก่อนบอกว่าอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วเวลาได้อยู่กับคนดีๆพูดเรื่องดีๆแล้วรู้สึกดีเพื่อนๆที่นี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ โอ้ดีมากดิฉันเข้าใจว่าตอนแรกก็เข้าไปเพื่อเกรงใจผู้ใหญ่ที่ให้ให้เราไปเป็นโรตารี่ แต่พอทำแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าทำไมคนเหล่านี้เนี่ยมีจิตสาธารณะมากเลย หลายๆคนชมว่าโอ้คุณไพ่นี่เป็นคนใจบุญนะไปทำนู่นพอเทียบกับเพื่อนที่โรตารี่นี่เราเหมือนหยดน้ำหยดเดียว
อือฮึ
เขานี่เป็นน้ำที่เป็นบ่อเลย
เขาคุยเรื่องอะไรคะปกติเจอหน้ากัน
คุยกันเนี่ยเนี่ยอยากจะทำเรื่อง แก้ไขต้อกระจกของเด็กอย่างมีคุณจุมพจน์เชื้อเชื้อสายเนี่ยเธอก็ไปวิ่ง ไปวิ่งจน raise fund ได้ประมาณ สี่ห้า ล้าน
อ่าฮะ
เพื่อที่จะไปผ่าตัดตาให้กับเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไปในนามโรตารี่คือตัวเองเนี่ยเป็นคนทำกิจกรรมทั้งหมดแต่ชื่อเนี่ยให้สโมสร
อ๋อ
คือทุกคนเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
ค่ะ
คือทำแล้วก็เอาชื่อให้สโมสรซึ่งแต่ละคนนี่ทำด้วยใจกุศลแล้วทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นคน
อืม
raise fund ได้เป็นล้านเป็นแสนเนี่ย
ค่ะ
แต่ไม่เคยใช้ชื่อตัวเองเลย
โหน่ารักมาก
ไปในนามสโมสร
เอ๊ะตอนที่ไปภาคใต้ที่ไปปัตตานีที่เล่าให้เราฟังนี่เป็นของโรตารี่ป่ะคะ
คือวปอสองห้าสี่เก้าไปไป มอบของให้กับ
อ๋อด้านนั้นของวปอเป็นอะไรคะ
ใช่แต่ว่าโรตารี่พอพอไปเอาเรื่องไปเล่าให้ทางโรตารี่ฟัง
ค่ะ
เขาก็ขอสมทบทุนไปด้วยไปแจกทุนการศึกษา แล้วก็การไปเรียนวปอเนี่ยทำให้เข้าใจทหารเพราะเดิมไม่รู้จักทหารสักคนหนึ่ง นะคะพอไปแล้วก็ทำให้เข้าใจว่าเขามีชีวิตยังไง
อือฮึ
เห็นใจมากโอ้โหนี่ทำไมเราถึง มีโอกาสที่จะอยู่อย่างสุขสบายกลับบ้านไปมีฟูกนอนไปดูพวกทหารนอนไปดูเขาเป็นอยู่กันแล้วนะเนี่ยแบบ
อืม
เราเอาเปรียบเขามากเลยเป็นความรู้สึกแล้วการไปบริจาคเนี่ยไม่ได้บริจาคทุกเดือน
ค่ะ
นานๆเราไปสักครั้งหนึ่งแต่เขาต้องอยู่ตรงนั้นนะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมเราโชคดีขนาดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรที่สามารถที่จะคืนกลับสู่สังคมได้เราต้องรีบทำอ่ะ
อือฮึ
เพราะมันมีคนที่ดีกว่าเราอีกเยอะอะแล้วเขาก็ลำบากกว่าเราซะด้วยซ้ำไปเราเนี่ยมีความโชคดี อย่าง อย่างไม่รู้จะกล่าวอย่างไร ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่มาก็เลยเป็นเรื่องเล็กไปหมดนะ
นะคะ แบ่งให้สู่สังคมบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะเรื่องของกอล์ฟบ้างอะกีฬาโปรดกีฬาโปรดว่าคนนี้ได้ถึงระดับชนะเลิศรางวัลกอล์ฟชนะเคยได้ด้วย
นานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
นะคะทำไมถึงเลือกเล่นกีฬากอล์ฟล่ะคะ
ก็เพื่อนที่เคยเล่น เออเคยไปเที่ยวเล่นกันเพื่อนๆที่เป็นวิศวะกันเนี่ย
อืม
พอไปถึงก็ ทุกทีก็จะมีเล่นไพ่บ้างเล่น กีฬาวอลเลย์กันบ้างเปลี่ยนไปเป็นเล่นกอล์ฟเราก็เลยต้องเล่นตาม
และเล่นแล้วก็ชอบด้วย
ค่ะก็
ได้อะไรคะเล่นกีฬากอล์ฟ
กีฬากอล์ฟมันได้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมตัวเอง
อืม
การควบคุมตัวเองเพราะว่ากอล์ฟเนี่ยบางครั้งเนี่ยวันบางวันตีได้ดีมาก บางวันก็ใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าเราอาจจะมีกังวลแล้วก็
อืม
อาจจะแบบพักผ่อนไม่พอหรือว่าอะไรก็ตามแต่เรื่องของกอล์ฟเนี่ยเป็นการเรื่องของการวางแผนแล้วก็ควบคุม
อืม
ตัวเอง แล้วก็ มัน ไม่ไม่มันไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเอง
อือฮึ
หลายหลายคนเนี่ย จะโกงตัวเองก็รู้ดีอยู่
ค่ะ
จะโกงหรือไม่โกงก็คือลูกมันอยู่ในตำแหน่งไม่ดีอาจจะแอบกลับมาวางไว้ในตำแหน่งดีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อะฮะ
อยู่ที่ตัวเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นกอล์ฟกับใครจะจะทราบนิสัย
อะฮะ
ว่าเป็นอย่างไรค่ะ
อืม นะคะ อ่ะ ปิดท้ายกันนิดนึงค่ะ รายการของเรานะคะ วันนี้มอบให้สู่สังคมแบบนี้ อยากให้บอกต่อสู่สังคมหน่อยว่าตอนนี้เรื่องอะไรที่ ผู้ที่มีเนี่ยน่าจะมอบให้แก่ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่ามากที่สุดคะ
จริงๆถึงจะมีทรัพย์มีอะไรแล้วก็ให้บริจาคให้อะไรเนี่ยอะไรก็ไม่เท่ากับการให้อภัย เพราะว่าเป็นทานสูงสุด
อืม
เพราะว่าเราก็มีโอกาสที่จะอยู่กับเพื่อนดีๆก็ทำให้มีธรรมะ แล้วก็ไปเจออย่างคุณเมตตาที่เจ้าของอมรินทร์พรินติ้ง
ค่ะ
พอคุณเขินแล้วรู้สึกทึ่งท่านมาก เวลาคุยแล้วเนี่ยมันเหมือนเราเราเนี่ยไปอยู่ในโลกของคนที่ มีแต่เรื่องความดีที่คุยกันนะ
อือฮึ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีเพราะว่าสิ่งหนึ่งตัวเองเนี่ยเรียนก็เรียนไม่เก่ง แต่ที่หล่อหลอมมาทุกวันนี้ต้องบอกจริงๆว่าต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ดิฉันมีเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยเป็นคนดีทั้งนั้นชวนกันเรียน
อือฮึ
ไม่ได้ชวนกันเล่น เราเราเนี่ยพออยู่ในหมู่นักปราชญ์ เราไม่เก่งเลยบอกตรงๆว่าตั้งแต่โตมาเพื่อนที่อยู่เนี่ยหลายๆคนเป็นหมออยู่ในบำรุงราษฎร์อยู่ในศิริราช
ค่ะ
เก่งกว่าเราทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเราภูมิใจที่เราเป็นเพื่อนเขา
อือฮึ
แล้วเราก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เรียนรู้มากที่สุดก็คือการให้ ยิ่งให้ก็เหมือนยิ่งได้ ยิ่งได้จริงๆค่ะ
นะคะ นี่แหละค่ะ คุณเพชรรัตน์เอกแสงกุลนะคะ ceo ที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ขอตอบคำถามของคุณเพชรรัตน์ทิ้งท้าย ที่ชอบถามว่าทำไมตัวเองโชคดี เลยขอตอบแทนคนที่ดูอยู่ แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ เพราะว่าคุณเพชรรัตน์เป็นคนดีนั่นเอง คำตอบมีอยู่แค่นี้แล้วค่ะ
อ๋อ
นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในส่วนของ Eason Paint นะคะ เข้ามาดูเว็บไซต์ได้ค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซึ่นเพ้นท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ มาดูการดำเนินงานของที่นี่ค่ะ แล้วก็ดูในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับในส่วนของรายการนะคะ ก็ติดตามได้หลายช่องทางค่ะ ติดตามแฟนเพจค่ะ One Day with ceo ผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วก็ติดตามรายการย้อนหลังในที่ YouTube ค่ะ search หาคำว่า One Day with ceo แล้วก็กลับมาติดตามรายการกันแบบนี้ได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธค่ะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงวันนี้ดิฉันและก็ทีมงานรวมถึงคุณเพชรรัตน์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สมาคมสีของประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสจัดงาน จัดงานนานาชาติเนี่ยเป็นครั้งที่สาม
อือฮึ
เราได้รับการโหวตว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุด ในจำนวนสมาชิกที่ได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพ
อืม
อันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณกรรมการของสมาคมสีทุกท่านเรากำลังจะเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พัทยา
อือฮึ
ในวันลอยกระทง Reception แล้วก็วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะ ที่พัทยา